ทำไมต้องจ่ายไร่ละ 1000 มีกฎหมายหรือ พ.ร.บ. ว่าต้องจ่ายชาวนาไร่ละ 1000 ค่าอะไร ทำไมต้องเอาเงินภาษีชาติไปลงทุนให้ชาวนา มันผิดหมด ประเทศชิบหาย สวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา สู่ผู้สู่คนครับทั่วประเทศ หลังจากเห็นคอมเมนต์นี้นะครับ ในช่องพ่อใหญ่ต้อม ก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับพี่น้อง คอมเมนต์แบบนี้บ่เคยมี จากพ่อใหญ่ต้อมลงคลิปปุ๋ยคนละครึ่งมาเนี่ย คอมเมนต์นี่น่าสิเลย 1000 นะครับ แต่หัวกะเห็นคอมเมนต์นี้แบบนี้นะครับ กล่าวย้อนคืนไปนะครับ ทางท่านภูมิธรรม เวชยชัยเนี่ย ท่านได้บอกไว้ว่า รัฐบาลมีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าอาชีพใดนะครับ ถ้าหากอาชีพที่ทำอยู่นั้นพอช่วยเหลือตัวเองได้ รัฐบาลก็จะไม่เข้าไปช่วย แต่ถ้าอาชีพไหน อาชีพอะไรที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ รัฐก็จะเข้าไปช่วยซับซิไดซ์ ก็คือเข้าไปซอยนั่นแหละพี่น้องนะครับ ขอตอบคอมเมนต์ของท่าน ถามว่าชาวนาโง่บ่ ไม่โง่ครับ ก็รู้กฎหมายคือกัน บ่มีกฎหมายข้อใดดอกนะครับ ที่บอกว่าต้องซอยชาวนา ต้องได้ไร่ละ 1000 ผมเข้าใจนะครับ พี่น้องชาวนาทุกคนเข้าใจ แต่เป็นอาชีพที่ช่วยตัวเองยังบ่ทันได้ ยังไม่ได้ เป็นหยังรัฐบาลเข้ามาช่วยเนี่ย ท่านผิดหวังมากหรืออย่างไรนะครับ มันเป็นเหตุอะไรอะนะครับ ถามว่ากฎหมายเคยเอื้อให้กับคนจนไหม ผ่านมาแทบทุกรัฐบาลนะครับ ถ้าเอากฎหมายมาไม่เคยมีเอื้อให้ไอ้ราษฎรชาวนา หรือว่าคนจน ส่วนมากแล้วกฎหมายแต่ละข้อ เอื้อให้กลุ่มเอกชนหรือนายทุนหรืออิหยังก็ประมาณนี้พี่น้อง ตามเบิ่งข้อกฎหมายต่างๆ นานามาเนี่ย สำหรับเศรษฐกิจ นะครับ สิยกตัวอย่างเช่นนะครับ กฎหมายว่าด้วยอีหยังเนี่ย ว่าด้วยไฟแนนซ์ แต่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าคนจนต้องไปซื้อรถเด้ คนจนต้องผ่อนเด้ ถ้ามีเงินนะ เขาสิบ่ซื้อนะครับ เงินผ่อน ต้องซื้อเป็นเงินสด ถ้ามีเงิน การซื้อเงินผ่อนเนี่ย ระยะยาวๆ เนี่ย ต้องรู้ว่าสถานการณ์เงินเป็นจั่งใดนะครับ เมื่อไม่ไหว ก็ต้องให้ไฟแนนซ์ยึดคืนไปนะครับ แต่กฎหมายใหม่ที่ออกมาเนี่ย ถามว่าเอื้อหรือไม่เอื้อนะครับ ตอนนี้คนจนไปซื้อรถก็ต้องเป็นเงินดาวน์นะครับ พอไม่ไหว เมื่อโดนยึดคืนไป ก็ต้องโดนฟ้องร้องนะครับ โดนฟ้องร้องจากไฟแนนซ์นะครับ หรือบริษัทเงินทุน นี่เอื้อใคร กฎหมายข้อนี้เอื้อใคร ถามไปยังรัฐบาล และถามไปยังท่านผู้คอมเมนต์ หากฎหมายข้อไหนที่มาบอกผมสิว่า เอื้อกับคนจน เวลาซื้อมา เศรษฐกิจไม่ดีน่ะ คือซุมื้อนี่แหละ เศรษฐกิจมันไม่ดี โรงงานถูกปิดตลอด คนงานทำงานแค่สามกะ เลี้ยงๆ กันไป บ่มีโอทีนะครับ ไหนซื้อบ้านซื้อรถ ทุกอย่างเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีเงินมาหมุนเวียนในการชำระหนี้ รถถูกยึดไป บ้านถูกยึดไป แต่ก็ต้องถูกฟ้องร้องในภายหลัง เจ็บปวดไหม นี่คือกฎหมายที่เอื้อให้กับคนรวย ใช่ไหมครับพี่น้อง นี่นะครับผม แล้วเศรษฐกิจฐานรากนะครับ วิชาการนิดหน่อย ที่ทุกรัฐบาลจะบอกว่าเศรษฐกิจฐานรากดี จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก แต่ไม่มีใครลงมือทำ ไร่ละ 1000 กะยังยาก ถามว่าให้ออกข้อกฎหมายเลยไหม อย่าคิด เพราะว่ารัฐบาลเห็นชาวนาเป็นแค่ปลวกแค่มดนะครับ ถามว่าชาวนาเนี่ย ทุกวันเนี่ยนะครับผม แทบไม่มีคำว่าลืมตาอ้าปาก ลองย้อนให้ท่านเนี่ยย้อนคืนไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งของผม ที่บอกว่ารายได้ของชาวนา และค่าครองชีพ มันเป็นอยู่อย่างไร อยากถามท่านคืนไปว่า ท่านมีคำว่ามนุษยธรรมไหม ท่านได้ศึกษาว่าชีวิตชาวนาเป็นอยู่อย่างไรไหม ขอบคุณครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ผมจะได้นำคอมเมนต์ของท่านมาตีแผ่นะครับพี่น้อง ผมจะถามท่านคืนไปว่า 1,000 บาท ที่ช่วยชาวนาเนี่ย เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้ไหม ท่านลองคิดดู ลูกหลานชาวนาเนี่ยไปเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจฐานรากไหม เขาไปทำงานนะครับ ส่งเงินกลับบ้าน แต่ถ้าเศรษฐกิจฐานรากดี เขาก็ไม่ได้ส่ง เงินก็มีผ่อนรถผ่อนบ้าน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยไม่ดี พ่อแม่เขาอยู่อย่างลำบากยากแค้น เขาต้องยอมที่จะให้ยึดรถยึดบ้าน ทั้งที่ความตั้งใจเขาดี เขาจะไม่ยอมให้พ่อแม่เขาอดอยาก จึงได้ส่งเงินกลับบ้าน เพื่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทำไปทำมาก็เกิดการขอเรียกร้องอีหยังอีกบัด ค่าแรงนะครับ พอมันบ่พอ ถ้าหากฐานรากดีนะครับ พ่อแม่เนี่ยบ่ต้องขอเงินลูก แล้วลูกก็บ่ต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ แต่ต่างคนต่างมีอยากมีกิน คิดดูสิว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย จะอยู่ส่ำนี้บ่เนี่ย จะอยู่แค่นี้ไหม มันแก้ไม่ยาก แต่ละฝ่ายไม่มีความจริงใจที่จะแก้ อุ้มนายทุนชัดๆ กฎหมายแต่ละข้อเนี่ย ออกมาปุ๊บเนี่ย คุมคนจนทั้งหมด เห็นได้ชัดนี่แหละครับเนี่ย ที่เขาไปอุ้มไฟแนนซ์ตรงๆ เวลาถืกยึดรถคู่มื้อเนี่ย ต้องไปขึ้นสังโลขึ้นศาล ต้องไปจ่ายส่วนต่าง กับให้กับนายทุนอีกคือเก่า ที่เขาบอกว่าเจ้าส่งมาตอนนี้ เจ้ามูลค่าของรถเท่านี้แล้ว แต่เขาเจ้าสิคิดว่ามูลค่าของรถนั้นเท่าใด ออกมาได้ปีเดียวเขาจะว่าขายได้ส่ำนี้ เจ้าต้องให้ส่ำนี้ ก็มีคือกัน หลายแปดพันประการ นี่ยกตัวอย่าง กฎหมายเอื้อนายทุน ท่านถามหากฎหมายว่า มีกฎหมายไหม ให้กับชาวนาที่ต้องจ่ายไร่ละ 1,000 เนี่ย ไม่มีหรอกคุณ มีแค่ความเป็นมนุษยธรรม ผมถามว่า ท่านที่ไม่มีนะครับ หรือพิกลพิการท่านเป็นขอทานอยู่ข้างทาง ยังมีคนให้ทาน แต่นี่ท่านถึงกับถามว่ามันมีข้อกฎหมายไหม ผมจะตอบให้ท่านรู้ว่า มันไม่มีกฎหมายแบบนี้หรอกคุณ นะครับ กฎหมายให้คนจนน่ะ ไม่มีนะครับ มีแต่เอาของคนจนให้คนรวย อย่างเช่นปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ถ้าท่านไม่อยากดูช่องของผม ไม่ต้องดูนะครับ ไม่ต้องดู แล้วคอมเมนต์แบบนี้ผมไม่อยากเห็น ผมอยากเห็นแต่คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่มาลบชาวนาแบบนี้ ท่านภูมิธรรมท่านก็บอกไว้แล้วว่า ถ้าอาชีพไหนไปไม่ไหว รัฐบาลมีหน้าที่เข้าช่วยเหลือ เรื่องภาษี ผมถามว่าบริษัทหรือว่าห้างร้านใหญ่ๆ บวกมาให้เราเบ็ดเสร็จแล้วไหมนะครับ แวต 7% หรือภาษีต่างๆ ใครเป็นคนเสีย ที่บอกว่าชาติชิบหาย ไม่อยากจะเห็นนะครับว่า ชาวนาเลิกทำนานะครับ แล้วเกิดการไม่ใช้หนี้ อะไรมันจะเกิด ขอให้ท่านวิจารณญาณเสียใหม่นะ ท่านแคบเกินไปนะครับ ให้ท่านคิดเสียใหม่ ชาวนายังให้โอกาสท่านนะครับ แต่เรื่องที่มันฝังอยู่ในใจชาวนาเนี่ยนะครับ จะอยู่ได้ด้วยการ ถ้าจะสลายด้วยก็คือต้องทำตามที่ชาวนาเขาขอเรียกร้องนะครับ ปีหนึ่งเก็บภาษีได้เท่าไหร่อ่ะ มันมากมายมหาศาล 50,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เอามาเถอะ ถือว่าช่วยชาวนา กระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เหมือนท่านคิดนั่นแหละ ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เป็นทางออกที่ดีของประเทศ จะได้เก็บภาษีได้ ตัวนี้ก็ไม่แปลก ไม่ถึงคนละหมื่นนะครับ นะ ขอฝากไปส่ำนี้พี่น้องนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ต้อมมื้อนี้ก็มีอารมณ์นิดหน่อยนะครับ มีอารมณ์ เพราะว่าบ่ชอบใจอีหลี พี่น้องสิมักหรือบ่มักผมบ่ฮู้ แต่ว่าผมบ่ชอบใจนะครับ สำหรับท่านผู้ที่คอมเมนต์แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่ต้อมก็ขอฝากคลิปไว้นำเด้อ ตามกันไป เฮาสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ